สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับผม Mister Mil lube อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือไฟเตือนบนหน้าปัดรถยนต์นั่นเองครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้ไฟสัญลักษณ์ต่างๆ ที่โชว์ขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้าง แล้วถ้ามันขึ้นมาเราควรจะทำยังไง ถ้าอยากรู้กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องน้ำมันเครื่อง Mil-lube กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่ผมเอามาฝากกันตลอด ตอนที่ หนึ่ง มาทำความรู้จักกับไฟเตือนพื้นฐานกันก่อน เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้น ผมจะแบ่งไฟเตือนออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ ๆ นะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ต้องระวังเป็นพิเศษ หรือไฟเตือนที่มีสีแดงนั่นเองครับ ถ้าไฟสีแดงขึ้นมาเมื่อไหร่ นั่นแปลว่า รถคุณกำลังมีปัญหาสำคัญที่ต้องรีบตรวจสอบทันที ห้ามขับต่อเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายได้ ตัวแรกที่สำคัญมาก ๆ คือรูปแบตเตอรี่ครับ ถ้าไฟนี้ขึ้นมาตอนที่เราขับรถ แปลว่าไดชาร์จอาจจะกำลังมีปัญหา รถกำลังใช้พลังงานจากแบตเตอรี่อย่างเดียว ถ้าขับต่อไปเรื่อยๆ แบตก็จะหมด แล้วรถก็จะดับไปเฉยๆเลยครับ อีกอันที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือรูปน้ำมันเครื่องสีแดงครับ อันนี้คือเตือนว่าแรงดันน้ำมันเครื่องต่ำกว่าปกติ ซึ่งอาจจะเกิดจากน้ำมันเครื่องรั่ว หรือปั๊มน้ำมันเครื่องเสีย ถ้าไฟนี้ขึ้นมาอย่าขับต่อเด็ดขาด เพราะเครื่องยนต์อาจจะพังได้เลยนะครับ และสุดท้ายคือรูปเทอร์โมมิเตอร์ครับ อันนี้เตือนว่าเครื่องยนต์กำลังมีความร้อนสูงเกินไป หรือที่เรียกว่า overheat overheat นั่นเองครับ อาจจะเกิดจากหม้อน้ำแห้ง หรือพัดลมระบายความร้อนไม่ทำงาน ถ้าไฟนี้ขึ้นให้รีบจอดรถทันที และดับเครื่องยนต์เพื่อรอให้เครื่องเย็นลงครับ ตอนที่ สอง ไฟเตือนสีเหลือง สัญญาณที่ต้องใส่ใจ มาต่อกันที่กลุ่มที่ สอง ครับ เป็นไฟเตือนสีเหลืองหรือสีส้มครับ ไฟกลุ่มนี้จะไม่ได้อันตรายถึงชีวิตเหมือนไฟแดง แต่ก็เป็นสัญญาณเตือนว่ามีบางอย่างผิดปกติที่ต้องรีบนำรถไปตรวจเช็คครับ ขับต่อไปได้แต่ต้องระมัดระวัง ไฟที่หลายคนน่าจะเคยเห็นกันบ่อยๆ คือรูปเครื่องยนต์ หรือที่เรียกว่า Check Engine Check Engine ครับ ไฟนี้ขึ้นได้จากหลายสาเหตุมากครับ ตั้งแต่เซ็นเซอร์เสียไปจนถึงระบบไอเสียมีปัญหา ถ้าไฟนี้ขึ้นมาอย่าเพิ่งตกใจ แต่ก็ไม่ควรละเลยนะครับ ควรนำรถไปให้ช่างตรวจสอบโดยเร็วที่สุด อีกอันคือรูปยางรถยนต์ที่มีเครื่องหมายตกใจครับ อันนี้คือระบบ ที พี เอ็ม เอส หรือระบบเตือนแรงดันลมยางนั่นเองครับ แปลว่าลมยางของเราอ่อนไป หรืออาจจะมีลมรั่วซึมอยู่ครับ ส่วนรูปถังน้ำมันที่เป็นสีเหลือง อันนี้ไม่ง่ายเลยครับ เตือนว่าน้ำมันในถังเหลือน้อยแล้ว ถึงเวลาต้องเติมแล้วล่ะครับ ตอนที่ สาม ไฟแจ้งสถานะสีเขียวและสีฟ้า มาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วครับ เป็นไฟแจ้งสถานะที่มีสีเขียวหรือสีฟ้าครับ ไฟกลุ่มนี้ไม่ใช่ไฟเตือนนะครับ แต่เป็นไฟบอกว่าระบบต่างๆของรถกำลังทำงานอยู่ เช่น ไฟเลี้ยว ไฟหน้า หรือไฟสูง ไฟรูปไฟหน้าสีเขียว ก็คือเราเปิดไฟหน้าอยู่ ส่วนลูกศรซ้ายขวาที่กระพริบเป็นสีเขียว ก็คือเราเปิดไฟเลี้ยวนั่นเองครับ และสุดท้ายไฟรูปไฟสูงที่เป็นสีฟ้าครับ อันนี้จะบอกว่าเรากำลังเปิดไฟสูงอยู่ ซึ่งต้องระวังมากๆนะครับ ไม่ควรเปิดทิ้งไว้เมื่อมีรถคันอื่นสวนมา เพราะจะทำให้ตาพร่าและเป็นอันตรายได้ครับ สรุปและคำแนะนำจาก Mr. Mil lube เป็นยังไงบ้างครับ กับสาระดีๆ ที่ผมเอามาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจความหมายของไฟเตือนต่างๆ บนหน้าปัดรถกันมากขึ้นนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ ไฟแดงคือห้ามขับต่อ ไฟเหลืองคือขับต่อได้แต่ต้องรีบตรวจสอบ ส่วนไฟเขียวหรือฟ้าคือไฟแสดงสถานะการทำงานของรถ การรู้ความหมายของไฟเตือนเหล่านี้ จะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ทันท่วงที ป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับรถ และที่สำคัญคือทำให้เราเดินทางได้อย่างปลอดภัยครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ผม Mr. Mil lube ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องน้ำมันเครื่อง Mil-lube ของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ